สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีมากๆนะคะ ที่เอมมี่มีโอกาสนะคะ ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองได้ออกแบบไว้ สิ่งที่เอมมี่ได้วันนี้นะคะ เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดค่ะ เชื่อในเรื่องพลังงานของพีระมิด ที่ได้สร้างสนามพลังงาน แล้วให้มี่เนี่ยใช้สนามพลังงานของพีระมิด ดึงดูดสิ่งที่มี่ปรารถนาให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เป้าหมายใหญ่ๆนะคะ ที่เราเลือก แล้วรู้ว่าเราเป็นอะไร คุณจะต้องรู้ก่อนอันดับแรกว่าตัวคุณเป็นใคร แล้วตัวคุณต้องการหรือปรารถนาสิ่งใดที่ชัดเจน สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นพื้นความรู้ที่เราจะใช้เรื่องของกฎแรงดึงดูดในเรื่องของสนามพีระมิด แล้วก็การใช้พีระมิดนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เอมมี่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บได้มาดังที่ท่านปรารถนาโดยเร็ววัน สติ สมาธิ พลังงาน สามตัวนี้คือหัวใจหลักในการที่จะใช้อุปกรณ์พีระมิดดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วความมุ่งมั่น ความตั้งใจฝึกฝนนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีเวลาให้กับการฝึกฝนในเรื่องของการทำสนามพลังงานควบคู่ไปกับสนามพีระมิดในตัวของท่านเอง สิ่งเหล่านี้จะสร้างโลกภายในของท่านให้เกิดความคมชัด แล้วสิ่งที่ท่านต้องการในปัจจุบันในสังคมโลกภายนอก มันก็จะบังเกิดขึ้น พลังงานค่ะ แล้วก็สมาธิสำคัญมาก รวมถึงเรื่องของจิตและวิญญาณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานที่ท่านจะต้องรู้ก่อนที่จะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดังนั้นเอมมี่มีคอร์สนะคะ มีการฝึกฝนให้ท่านได้พัฒนาแล้วใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลานานเหมือนเอมมี่นะคะ เพราะเอมมี่เนี่ยใช้เวลาในการศึกษาในเรื่องของพีระมิดเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นประสบการณ์จากการใช้พีระมิดจะช่วยทำให้เอมมี่เนี่ยนำพาท่านย่นย่อเวลาที่จะต้องเสียไปให้สั้นลง ให้มีพลังมากขึ้น มาศึกษาในเรื่องพีระมิดเถอะค่ะ แล้วท่านจะได้แก่นของจิตวิญญาณ ได้แก่นของพลังงาน ได้แก่นของความสำเร็จ แล้วได้แก่นของตัวตนของท่านเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปก็คือเราสามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขและสมดุล และเราก็รู้แหล่งที่จะกลับไปสู่แก่นแท้ของตัวเองได้ด้วย สุดยอดไหม นี่คือสมบัตินะคะ สมบัติที่มีค่ามหาศาล ถ้าท่านได้รู้ตัวตนของท่านเอง แล้วท่านได้สมความปรารถนาอยู่บนโลกนี้ด้วยสันติสุขและมีความสุข ความเข้าใจ เนี่ยแหละค่ะ คืออริยทรัพย์ของท่านแล้วนะคะ งั้นลองมาศึกษานะคะ แล้วก็เปิดใจกับอุปกรณ์ชนิดนี้ เชื่อว่าจะช่วยให้ท่านเนี่ยเดินทางทั้งภายในและภายนอกได้อย่างรวดเร็วค่ะ งั้นเท่านี้ก่อนนะคะ เอมมี่มาบอกเพราะว่าวันนี้เอมมี่ได้สิ่งที่ปรารถนาแล้วค่ะ ขอส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับทุกท่านนะคะ โอเค บ๊ายบาย ชุดใหม่นะ นี่คือชุดครูเอมมี่แล้วนะคะ